autoclick ช่วยเคาะจอเคาะใจหัวใจขึ้นรัวๆเลยครับ นี่เลยเป็นไงอะ ขึ้นรัวๆนี่ ครับผมกับเครื่องมือชิ้นนี้นะครับผม ตัวเครื่องนะครับสามารถชาร์จแบตได้นะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับผมสามารถรองรับได้สูงสุดถึงห้า ห้าเครื่องนะครับผมถ้ามีสายคีบเนาะนะสายคีบเนี่ยสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับผมถ้าใครซื้อเป็นชุดแบบหนึ่ง หนึ่งตัวเนาะ นะครับแล้วก็มีน้องบอกว่าแล้วพี่ไม่รู้จักแอป autoclick เหรอนะผมบอกว่าแล้วแต่คนสะดวกนะอันนี้คือผมมาแนะนำสินค้าเออเข้าใจด้วยนะครับ ว่านี่เรามาแนะนำสินค้าบางคนเขาไม่สะดวกเนี่ยเขาดูพร้อมกันห้าตัวเนี่ยก็คือได้เลยกดหรือว่าคุณจะสะดวกใช้แอปก็ใช้แอปไปนะครับบางคนเขาไม่สะดวกเขาเลือกที่จะใช้ตัวช่วยเครื่องมือ ก็ นี่แหละเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับผมที่ผมมาทำคลิปให้ดูกันว่ามันสามารถเอ่อ ช่วยเราได้นะครับผมนะขอจอขอใจ นี่เลย